ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจำรัส ครองยุทธอยู่บ้านคำนาดีตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อายุ 46 ปีค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการ โคกหนองนา ปีพ.ศ. 2565 พื้นที่เข้าร่วมโครงการ 3 ไร่ พื้นดิน ดินร่วนปนทรายค่ะ หลังจากเข้าร่วมโครงการแล้วเนาะค่ะก็ได้ปรับพื้นดิน ได้ปรับจัดการบริหารน้ำก็ได้บำรุงดิน ห่มฟางให้ซ้ำน้ำซ้ำเนาะค่ะก็ปลูกแฝกกันฟางเทื่อละหน้าดิน มีการปลูกกล้วย ปลูกบักหุ่งปลูกข่าปลูกผลไม้เนาะบักพร้าวบักม่วงค่ะ ปลูกหญ้าไว้ให้ปลากินเนาะค่ะ ปลูกหญ้าไว้ให้เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเนาะค่ะให้งัวนำค่ะพอตอนเราได้น้ำจัดการบริหารพื้นที่แล้วเราก็ใช้โซลาร์เซลล์มาดึงน้ำขึ้น เพื่อได้รดต้นไม้ตามคลองตามขุดคลองใส่ไก่ดูแลคือบำรุงดินเนาะค่ะ แล้วก็ได้เฮ็ดจัดการบริหารน้ำเนาะค่ะน้ำมาจากโคกก็มากักเก็บไว้ในพื้นที่ของเราแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ติดขึ้นแท็งก์น้ำเพื่อกระจายไปตามพื้นที่เนาะค่ะ ในบ่อน้ำก็มีเลี้ยงปูเลี้ยงปลามีปลากุ้งหอยปูปลาเนาะค่ะอยู่ใน ที่เป็นแหล่งอาหารของเราเนาะค่ะ พื้นที่ตรงนี้เนาะค่ะก็เป็นแท็งก์น้ำยักษ์เนาะค่ะ เพื่อเราจัดการบริหารน้ำเอาน้ำจากบ่อน้ำค่ะ ดึงขึ้นมาใส่แล้วก็ไปกระจายไปในพื้นที่แปลงของเราเนาะค่ะ เพื่อได้ใช้พลังแสงอาทิตย์เนาะค่ะ ดึงขึ้นเพื่อกระจายน้ำไปตามพื้นที่ของเราเราก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสร้างความมั่นคงทางแหล่งอาหารเนาะค่ะ ค่ะเราก็ได้ปลูกไม้ห้าระดับเนาะค่ะ มีสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินเนาะค่ะก็ปลูกข่าปลูกกล้วย มีไม้บักม่วง มีไม้ผลก็ลำไยพวกต้นไม้ป่านำนี่ล่ะค่ะ ไม้เตี้ยก็สิมีพวกบักเขือ แล้วก็มีไม้หัวก็ข่าเนาะค่ะ มีกล้วย แล้วก็มีบักม่วง แล้วก็บักพร้าวเนาะไม้กลางค่ะ ไม้เศรษฐกิจก็ปลูกค่ะปลูกอยู่ด้านบนค่ะก็สิมีพะยูงยางนา มะค่าโมงประดู่เนาะค่ะ คือปลูกหญ้าหวานเนาะค่ะก็เอาไปให้งัวแล้วเราก็ขายนำมีคนมาซื้อก็ขายไปแล้วก็บดให้ปลาให้ไก่ค่ะ เลี้ยงไก่ไข่นำค่ะ
เป็นหยังเราจั่งเลือกหญ้าหวานคะนี่
หญ้าหวานนี่มันสิเป็นต้นบ่สูงเนาะค่ะ มันสิต้นบ่สูง แล้วมันก็เฮ็ดง่าย มันมีธาตุอาหารสูงเนาะค่ะ
ขายได้ราคาดีบ่คุณแม่
ขายกิโลละบาท2 บาทค่ะหน้าแล้งก็ขาย2 บาทค่ะ คันหน้าฝนก็ขายกิโลละบาทค่ะ
ผลผลิตออกดีบ่คะนี่
ออกดีค่ะ
ตัดขายจั่งใดคะนี่
คือ
เดือนหนึ่งออกจักเทื่อ
เดือนหนึ่งนี่มันสิออกอยู่3 ครั้งนะคะ
อ๋อ แสดงว่าอาทิตย์กว่าๆก็ตัดขายได้แล้ว
ใช่ค่ะ แต่อาทิตย์กว่ามันก็ขึ้นเพราะว่าเรารดน้ำมันค่ะ เราก็มาปลูกแฝกเพื่อกันพังทลายของหน้าดินเนาะค่ะรักษาดินและน้ำได้เนาะค่ะคือปลูกเป็นแนวไว้บ่ให้ดินพังลงไปเนาะค่ะเป็นพืชคลุมดินใบมันเราก็ตัดคลุมดินได้ค่ะ ค่ะได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงลงมาใส่ในพื้นที่ของตนเองเนาะค่ะปลูกผักให้มีอยู่มีกิน10 ชนิดเนาะค่ะสิมีบักเขือ มีบักพริก มีบัก พริกมีผักหอมมี ผักต่างๆนานาผักโหระพา ผักหอมเนาะค่ะแล้วก็ มีผักกระจองอยู่ข้างล่างเนาะค่ะแล้วก็ปลูกมันม่วงมัน แก้วเฮานี่เนาะค่ะเป็นมันแก้วเนาะ ปลูกอ้อย ก็มีนะคะปลูกอ้อยคั้นน้ำ มีฟักทองมีบักน้ำเต้านะคะ ข่า ปลูกกล้วยนะคะ หลากหลายก็10 ชนิดขึ้นไปนะคะ <laughs> ก็คือเฮา ทั้งพื้นล่างเฮาก็ปลูกพวกสมุนไพรนำเนาะค่ะพวก ไผ่พวกขมิ้นพวกกระชาย ฟ้าทะลายโจรนะคะเฮาปลูก กินไว้ใช้เป็นยาเนาะค่ะคือเฮา ปลูกความมั่นคงในทางด้านอาหารของเขาในครัวเรือนของเฮาเนาะค่ะแล้วก็เหลือกินเหลือใช้ก็แบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะแล้วก็เหลือกินก็ขายตามทฤษฎีบันไดเก้าขั้นของพ่อหลวงเนาะค่ะที่เอามาประยุกต์ใช้ พื้นที่ตรงนี้เนาะค่ะก็เป็นคะน้าทองคำ สร้างแหล่งอาหารเนาะค่ะมันก็จะมีมัน5 นาทีแล้วก็มันแจวแล้วก็มีอ้อยเนาะค่ะเป็นอาหารในครัวเรือนของเฮาเนาะค่ะแล้วก็สามารถแบ่งปันพี่น้องได้เก็บรักษาก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็แปลงนาก็มีข้าวแล้วก็ มี ปลูกผักกันจองนำค่ะผักกันจองนำค่ะ เพื่อขายและแบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เรือนเพาะชำเนาะค่ะกล้าไม้เองคือกล้าไม้ป่ายางนาเนาะค่ะเราสิเมล็ดพันธุ์มากล้าเพื่อไปปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจเนาะค่ะปลูก ไว้เป็นไม้สูงไปสร้างบ้าน ไม้เศรษฐกิจแล้วก็เฮ็ด ความร่มเย็นเนาะค่ะ ลดโลกร้อนเนาะค่ะ แล้วก็ ให้ความร่มเย็นในพื้นที่ของเราเป็นพืชอายุยาวค่ะ ตัวนี้ยั่งยืน ความมั่นคง ของ ของเราเนาะค่ะ
จักปีจั่งตัดขายนี่ค่ะคุณแม่
โอ้ คันสิตัดนี่ก็สิประมาณ30 ปีเนาะค่ะ 30 ปี คือไม้เนาะ เราเพาะกล้าไว้แล้วเราเอาไปปลูกเพื่อเป็นธนาคารต้นไม้ตอนที่เราอายุแก่มา รุ่นลูกรุ่นหลานของเราเพื่อเราจะได้ใช้สอยหรือเราเอาเป็น เปลี่ยนเป็นเงินก็ได้เนาะค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจ เป็นป่าเกษียณ เฒ่ามาเราก็ ชี้ใส่ต้นไม้ขายโลดเนาะ ต้นนี้ขายเท่านี้ต้นนี้ขายเท่านี้ อันนี้เราก็เฮ็ด หมักแกลบใส่กับขี้งัวเนาะค่ะ ปุ๋ยคอกของเราแล้วก็ไปผสมดินเฮ็ดเป็นดินปลูกเนาะค่ะ ตัวนี้แกลบนี่เราก็ มีโรงสีเราก็สีเอาแกลบมาเฮ็ดปุ๋ยใส่กับขี้งัวหมัก 15 มื้อแล้วจั่งเอาไปใช้งานเนาะค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเราก็เฮ็ดเสวียนแล้วก็เอาใบไม้ในพื้นที่เรามาหมักให้เป็นปุ๋ยเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าเป็นปุ๋ยไปถ้าเอาไปปลูกผักก็ได้ เอาไปปลูกของก็ได้ ไปใส่ต้นไม้โคนต้นไม้ก็ได้นะคะ คือเราหมักปุ๋ย แล้วเรามาหมักแล้วเราก็รด น้ำหมักรดจืดแล้วก็กากน้ำตาลเนาะค่ะ รด รากทุก 15 มื้อเนาะค่ะ 15 มื้อเราก็มารดเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ
โดนปานใดจั่งได้ใช้คะนี่
อันนี้ ขวบปีเนาะค่ะถึงจะได้ใช้นะคะ คือหม้องตรงนี้เนาะค่ะเราเฮ็ดเสวียนรอบแล้วเราก็ปลูกพริกไทยเนาะค่ะ ปลูกพริกไทยแล้วก็มีมันเนาะค่ะ มีมันแล้วก็มีขมิ้นเนาะค่ะ แล้วก็ห่มดินให้ซามน้ำซามเรา ป้องกัน บ่ให้น้ำระเหยออกจาก พื้นดินเนาะ ให้ดินร่วนซุยเนาะค่ะ ให้ต้นไม้เราได้งามเนาะค่ะ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ได้มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง ให้มีอยู่มีกิน ให้ปลดหนี้ได้ ให้มีความสุขเนาะค่ะ ขอขอบคุณเนาะค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสว่างแดนดิน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร และกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ที่ให้โอกาสดิฉันนางจำรัส ครองยุทธได้เข้าร่วมโครงการ3 ไร่โคกหนองนาโมเดลเนาะค่ะ ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ได้น้อมนำ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9ได้มาใช้ในพื้นที่ของตนเองและครัวเรือนให้อยู่ดีมีสุขเนาะค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
อยู่ดีกินดีทั่วหน้าศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล พอเพียง